สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคน ครูชื่อเกษณีศรีสละเรียกสั้นๆว่าครูแดงก็ได้วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราจุดประสงค์ของการเรียนในเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง นักเรียนบอกมาตราตัวสะกดได้ สอง อ่านและเขียนคำในมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราได้ถูกต้องและข้อสุดท้ายนักเรียนจำแนกมาตราตัวสะกดก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของตัวสะกดจะก่อนนะคะมาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมข้างหลังพยางค์ในแม่กอกากลายเป็นตัวสะกดในมาตราต่างๆมาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดมาตราด้วยกันมาตราที่หนึ่งก็คือลักษณะที่หนึ่งมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราได้แก่แม่กงแม่กลมแม่เกยและแม่เกิลนะคะลักษณะที่สองก็คือตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราได้แก่แม่กบแม่กบแม่กลและแม่กดค่ะตัวสะกดที่ตรงมาตราที่เราจะเรียนในวันนี้นะประกอบไปด้วยสี่มาตราคือแม่กงแม่กลมแม่เกยและแม่เกิลมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวและออกเสียงตามตัวสะกดนั้นมาตราแรกที่เราจะเรียนก็คือมาตราแม่กงคำว่ากงสะกดกงอกงนักเรียนจะเห็นว่าท้ายคำว่ากงคืององูดังนั้นจึงมีงองูเป็นตัวสะกดดูตัวอย่างต่อไปนี้แข็งแรงกางเกงโขลงช้างลำคลองโกงกางระฆังเสียงดังนะคะต่อไปมาตราที่สองมาตราแม่กลมกมกลมกลมมีมอม้าเป็นตัวสะกดเช่นยิ้มแย้มนุ่มนิ่มมะขามชุมนุมคำถาม ซ่อมแซม และดื่มนม นักเรียนสังเกตไหมคะ แม่กลมที่ตัวอย่างคุณครูจะพิมพ์ตัวสีดำนะคะ เพื่อทำให้นักเรียนเห็นชัดเจนในเรื่องของตัวสะกด ไปมาตราที่สามนะคะ มาตราที่สามคือมาตราแม่เกย เอกยเกยนะคะ หลังสุดมียอยักษ์ ดังนั้น ยอยักษ์จึงเป็นตัวสะกด ดูตัวอย่างต่อไปนี้ เฉยเมย คุยเขี่ย โปรยปลาย เจ้าชาย สายสร้อย ค้าขาย และอุยอายอะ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 ครูทราบนะคะ เด็กๆเริ่มสังเกตแล้วสงสัยอยากจะถามครูนะครูแดงทำผิดหรือเปล่าครูแดงทำสีตกหรือเปล่าทำไมมียอยักษ์หนึ่งตัวที่ไม่มีสีม่วง เราก็จะมาแก้ข้อสงสัยนั้นกันนะคะ เอาละครูจะแก้ข้อสงสัยให้เด็กๆยกเว้นคำที่มีสระเอียเช่นเสีย เปียและอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นคำว่าเขี่ยที่นักเรียนมองเห็นยอยักษ์ข้างหลังแล้วคุณครูไม่ได้ทำสีม่วงไว้เนี่ยมันคือคำที่ผสมสระเอียเด็กๆจะมองแค่ข้างหลังยอยักษ์ยอยักษ์แล้วบอกเป็นแม่เกยไม่ได้นะลูกหนูต้องดูว่ายอยักษ์ตัวนั้นเป็นยอยักษ์สระเอียหรือยอยักษ์ที่เป็นตัวสะกดนะคะเรามาดูมาตราสุดท้ายค่ะมาตราสุดท้ายก็คือมาตราแม่เกย เอกอวเกเห็นไหมคะวอแหวนอยู่ข้างหลังวอแหวนจึงเป็นตัวสะกดดูตัวอย่างดังนี้ เจ้าสาวข้าวเหนียวแพรวพราวมะพร้าวแวววาวเปลวไฟและนิ้วมือเช่นเดียวกันคุณครูก็จะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดซึ่งคุณครูได้ทำสีแดงให้นักเรียนมองเห็นความแตกต่างของตัวสะกดได้ชัดเจนกับพยัญชนะต้นแต่มีข้อยกเว้นนะคะเรามาดูยกเว้นยังไงยกเว้นคำที่มีสระอัวคำว่าสระอัวเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีไม้หันอากาศวอแหวนด้วยเช่นคำว่าบัว ตัว หัวและคำอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นเด็กๆฟังนะลูกหนูจะดูแค่ข้างหลังมีวอแหวนไม่ได้นะคะเพราะวอแหวนบางครั้งทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแต่บางครั้งวอแหวนที่อยู่ข้างหลังก็จะหมายถึงสระอัวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเรียนวันนี้เรื่องมาตราตัวสะกดตรงมาตรามีทั้งหมดสิบมาตราเอ้ยสี่มาตราด้วยกันเราสามารถที่จะสรุปได้ว่า มาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราทั้งสี่นั้นจะมีตัวสะกดเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆคงจะรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราแล้วคราวนี้เด็กๆหยิบชีตขึ้นมา เปิดชีตเราไปหน้าที่สองนะคะมาดูซิแบบฝึกหัดของครูคุณครูให้เติม คำในมาตราแม่กลมให้ได้ใจความ นะเราเรียนมาแล้วแม่กลมคือมอม้าสะกด เอ๊ะวงอะไรนะ วงอะไรนะวงกลมถูกต้อง หกอะไรลูกหกล้มผ้า ไหม น้ำอัด ลม อด ออม ออมสิน ภาคภูมิ ดอกเข็ม ชมเชยและซ่อมแซมนะคะนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคำในมาตราแม่กลมยังมีบททบทวนที่นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมในชีตนะคะครูหวังว่าวันนี้ที่เรียนไปแล้วนักเรียนจะได้รับความรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะ วันนี้คุณครูก็คงจะจบนะคะในเรื่องของมาตราตัวสะกดและหวังว่านะครั้งต่อไปที่เราจะพบกันเราจะพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าในเรื่องมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย